สวัสดีครับทุกท่านวันนี้หมอเอกพามาทำแพกุ้งนะครับพอดีได้กุ้งมาจากท้องทุ่งนานะครับทุกคนดูสิโอ้โหน่ากินมากนะครับหมอเอกก็ใส่นี่เลยครับมีแป้งทอดกรอบกับผงนัวนะครับใส่ลงไป เป็นพวกรสดีนะครับทุกคนปรุงให้พอมีรสแบบว่านิดๆนะครับอร่อยนะครับจากนั้นนะครับเราก็เตรียมใบ กะเพราครับทุกคนเป็นกะเพราโคกนะครับเพราะมันจะให้รสเผ็ดร้อนนะครับทุกคนแล้วเราก็ใส่ลงไปคลุกแบบนี้เลยครับ อื้อหือแล้วก็ตอกไข่ใส่ไปฟองหนึ่งนะครับทุกคนไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะครับแล้วแต่ใครมีนะครับจากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับอพอไฟไฟร้อนแล้วนะครับน้ำมันร้อนแล้วก็เอาไปลงทอดแบบนี้เลยนะครับตีให้มันวางลงไปมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ก็ทอดนะครับดูนะครับพลิกซ้ายพลิกขวานะครับให้ความร้อนทั่วถึงแล้วก็เราก็ดูให้มันไม่ไม่ไหม้จนเกินไปนะครับแล้วก็ตักเอาไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะครับทุกคนแค่นี้ครับก็เสร็จแล้วสามารถรับประทานได้แล้วนะครับนี่ครับเป็นเมนูที่อร่อยมากยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ